ตบชวาจังหวัดระยองนะครับ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ ที่ท่านผู้ว่าจังหวัดระยองเป็นประธานเนี่ยครับได้คลองขอนลาย หมู่ที่ 11 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองในวันนี้นะครับ จากการประชุมประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณเป็นประธานนะครับ ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับดำเนินการจัดเก็บผักตบชวาในแหล่งน้ำที่ใดนะครับ ที่มีผักตบชวาสะสมเป็นจำนวนมากขอให้ทางหน่วยงานหลักนะครับ
พี่น้องจิตอาสาทุกท่านครับ จังหวัดระยองเราก็ยังมีปัญหาการเก็บเล็กทุกเดือน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่หนองบัวนะครับ
นันสมพงษ์นำผู้ใหญ่บ้านเข้ารับมอบเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านที่มา
ร้อยครับ
เข้ารับมอบ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม ร้อยครับ ว่าครับ ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ร้อยครับ
หมู่หนึ่งจะต่อจากส่วนราชการหลังเวทีนะครับ ประจำแต่ละจุดเลยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะเดินไป ผู้ใหญ่บ้านท่านทราบแล้วนะ หมู่8นะ โน่นอยู่ติดหมู่10หมู่8ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้
ค่ะการใช้ประสานได้จากหน่วยงานพัฒนาที่ดินนะคะ ผู้นำชุมชนประสานได้ให้เป็นกล่องเลยค่ะ จากตองคือจะให้ยกลังเลยนะคะ
ระยองร่วมกับกรมโยธาธิการ กรมโยธา การระยอง
เต็มที่ค่ะหัวใจทางเกษตรอินทรีย์ต้องมาด้วยหัวใจและทำเกินร้อยเรา จะส่งเสริมให้กับทุกชุมชนของ
รถเก๋งนะครับรถเก๋งสีดำที่จอดอยู่ตรงโค้งฝั่งนู้น
ไปรับที่ผู้ใหญ่หมู่10นะคะ
ก็จะต้องเลี้ยวมันเลี้ยวโค้งไม่เข้านะครับผู้ใหญ่ต่อยรถเก๋งใครเอ่ยตรงนั้นช่วยบอกให้หน่อย เดี๋ยวรถ10 ล้อเขาจะไปกลับรถตรงนั้นมันเลี้ยวโค้งไม่เข้าให้ท่านช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ ชมประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ธนโชคพงศวลิต เกษตรและสหกรณ์จังหวัดระยองคุณสุนทรโภคาผังเมืองจังหวัดนี้นะครับ ปลัดพงศธรปลัดอำเภอบ้านค่ายปลัดพิจิตร เขาเอาไปเทที่ไหนไม่รู้เนี่ย
อากาศนะคะ การทำกระบวนการหลายอย่างนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ การทำปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้ากองปุ๋ยเราไม่ให้ความ
หนึ่งให้เดินมาตรงเต็นท์นะคะ แล้วก็ข้างเวทีค่ะให้คน